จะมีตรงบ้านเล็กนะ ผมอยากไปสแลชมั่วๆ อุ๊ย <laughs> ถูกต้อง มาครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ The Executioner หรือเจ้าหัวกลวยของเรานั่นเอง เป็น skin ใหม่ที่ดูแบบละเอียดแล้วค่อนข้างสยองเลยนะครับทุกคน คือเหมือนว่าหนังมันโดนถลกลงมาแล้วใช่ไหม แล้วก็มีโซ่เกี่ยวหนังอีกทีหนึ่งด้วย แล้วหนังมันก็ไม่ขาดออกจากตัวด้วยนะฮะ เดินห้อยไปห้อยมา มันมีความดิบเถื่อนที่ผมเห็นแล้วอดไม่ได้ครับที่จะซื้อ ไม่ว่าจะรายละเอียดหรือขนมปังที่หน้าท้อง คุ้มครับโอเค ในส่วน perk ที่เราเอามาวันนี้จะเป็นสายกระทืบเครื่องครับ ค่อนข้าง balance เลย จะมีถ่วงเครื่อง หาคน หรือว่าจะเป็นป่วนเกม เป็นเซต perk ที่ผมคิดว่าเล่นง่ายมากครับ อย่างแรกผมเอารอยทรมานมาป่วนครับ หลังจากที่เรากระทืบเครื่องไปแล้ว เราจะปิดเสียงหัวใจไปตลอดเลย จนกว่าคนจะมาแตะเครื่องที่เรากระทืบไป หรือว่าเครื่องนั้นดับไปเองเนาะ แต่ว่าเซอร์จะเห็นเครื่องนี้เป็นสีเหลือง ถ้าเกิดว่าเขามาแตะเครื่องนี้ไปแล้ว เอฟเฟกต์ก็จะหายไปทันทีเลย ผมเลยเอาอุ้งมือมังกรมาเล่นด้วย ถ้าเกิดว่าเซอร์มาแตะเครื่องภายใน สามสิบ วินาทีหลังจากที่เรากระทืบเครื่อง เขาจะติดสถานะปลดกระบังครับ เป็นเวลา หกสิบ วินาทีเลย แถมตอนที่มาแตะเขาจะกรี๊ดครับ แล้วก็จะบอกตำแหน่งด้วยเป็นเวลา สี่ วินาทีส่วนต่อมาก็กระทืบเครื่องเหมือนกัน ซ่อนไม่พ้น ตัวนี้หลังจากที่กระทืบเครื่องไปแล้ว เราจะเห็นออร่าเซอร์ที่อยู่ในระยะ ยี่สิบสี่ เมตร เป็นเวลา ห้า วินาทีครับ และสุดท้ายการกดขี่ ตัวนี้หลังจากที่เรากระทืบเครื่องไปแล้ว เครื่องทุกเครื่องที่ปั่นได้มากที่สุด สี่ เครื่องก็จะระเบิดทันทีครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีเซอร์ปั่นอยู่ที่เครื่อง เขาจะเจอกับเช็คยากแทน ถ้ากดพลาดไปก็จะระเบิดเหมือนกันฮะ ต่อมาในส่วนของ add-on ตัวนี้จะทำให้ skill บทลงโทษของเราไกลมากครับแต่ว่าเราต้องเก็บชาร์จด้วยการลากลวดหนาม ยิ่งลากลวดหนามเยอะก็ยิ่ง skill ไกลครับ สูงสุดได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าเกิดว่าเรา skill โดนเซอร์ไปแล้ว ที่เราเก็บชาร์จมาก็จะถูกรีใหม่หมดเลย แล้วก็ต้องเก็บใหม่เนาะ ส่วนอีกตัวถ้าเกิดว่าเราใช้ skill บทลงโทษโดน เราจะเห็นออร่าเซอร์ถึง แปด วินาทีเลยครับ โอเคที่พกไปก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ไปครับ โอ้ ได้เป็นด่านเกมครับ เหมาะกับเราอยู่นะ เหมาะ เหมาะกับ perk เราอยู่ ไปเลยทุกคน ลาก่อนเนาะ แต่เพิ่งรีบไปไหนอะ เจอเป็นน้องเชอริวครับ คนแรก ถ้าเราเอา add-on พังไม้มานี่เหมาะ อ้าว สวัสดีครับ จะเล่นด้วยกันเหรอ หลอกครับ หนึ่งแผลเนาะ ปึ๊บ ทำไมเสียงมันกระตุกยังไงก็ไม่รู้ อ่าเรียบร้อยครับน้องเนีย ทางตัน <laughs> เรียบร้อยสวยถูกต้องครับ ก็อยากเล่นด้วยไง ก็เล่นด้วยแล้ว อ่าปั่นอยู่กับข้างบนเนาะปึ๊บ พังเลย แฮ่ สวัสดีครับ เอา หล่นไปแล้วครับ จ๊ะเอ๋ แล้วเราก็มาเจอกัน ประตูเปิดก็ไม่เดินประตูแล้วลูก เดินอ้อมข้างหน้าเฉย บาลามีปะเนี่ย โอ้โห ยาวเกิน ปึ๊บ โอเค ลากไปก่อนเนาะ ผมมาถูกเครื่องปะเนี่ย เดี๋ยวไปดูเครื่องน้องลอรี่ก่อนครับ เพราะว่าเขามาด้วยกันน่าจะคุยกันแหละ วิ่งไปแล้วทุกคน เป็นน้องเนีย เคลียร์ออกได้เคลียร์นะ เคลียร์ออกได้เคลียร์ มาด้วยกัน อย่าให้เล่นง่าย อ้าวอ้าวอ้าว พังไปเลย พาวนรอบนี้ครับ เออ เป็นนี่ว่า อ่ะเรียบร้อยดิ หนึ่งแผลครับ ถูกต้องทุกคน เขาไม่ยอม ไม่ยอมโดนลวดหนามแล้วนะ จริงๆก็โดนได้ไม่ใช่เหรอ เราแตะเครื่องแล้วอะ ใช่ไหม ถูกต้อง ทันปะเนี่ย ไม่ทันทุกคน เพื่อนไม่มาดิ พลาดเลยเนาะ จริงๆเพื่อนน่าจะมาอุ้มเนาะเมื่อกี้ ปึ๊บ สวย ตายยากคมๆเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปดูเนี่ยครับ มีคนมาช่วยเลยหรือเปล่า มาช่วยเลย ตาเอ ผมปล่อยเนียก่อนแล้วกัน เอาชัวร์ครับ โอ้โห มีแลกเฟส ตาย ผมเอาเนียแล้ว จังหวะเนี้ย ไปไหนละ โอเคฮะ เหมือนฮิวกันตรงตะขอเลย นี่ไง เจอละ เราเป็นคนฮิวใช่ไหม เอาเรื่อง เอาน้องกลับล็อบบี้ให้ได้ครับ ก่อนที่จะเหลือหนึ่ง ถูกต้อง อย่าเพิ่งถึง อย่าเพิ่งถึง น่าจะไม่มาครับ ปึ๊บ ติดเป็นที่เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งเครื่อง เฮ้ย ผมมีโลยแดง <laughs> โอ้โห ตลอดเลย คือผมไม่ค่อยได้เล่นบ่อยไง เอามาแล้วลืมเฉยเลยฮะ เนี่ยปั่นอยู่ข้างบนเนี่ย ผมได้ยินเสียงคนร้องอยู่ครับ โอดโอย มีคนโอดโอย อ้าวหาย มีคนเดินตะคุ่มตะคุ่มอยู่ครับ ถึงปะ ไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มีคนแตะเครื่องทุกคน ทีเดียวรู้เรื่อง ตรงนี้ไม่มีที่จุกด้วย ทันไหม โอ้โห ลงไปก่อนนะ รู้งาน รู้งาน แต่ว่ารู้งาน ปึ๊บ ใช่ไหม โอ้ย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เราเหรอ เอาเรื่อง ขอบคุณครับ ผมดูเครื่องก่อน ผมเอาชัวร์ เฮ้ย ขอบคุณครับ เออย่อด้วย พออายุขึ้นเลขสี่แล้วเล่นได้สองตา คือกันและ <laughs> ผมเลขสามครับ สองตาเหรอ แบบวันละ อ๋อ สองตาเบื่อแล้วใช่ไหมฮะ อยู่ไหนของเขาวะ ไอ้พวกนี้ จินตนาการไปทุกคน โอ้โห มีแต่รอย ไม่ได้เลยนะ ดูแล้วจะ play safe แล้วครับ น่าจะคุยกันแล้วว่าบอกตำแหน่งกันแล้ว ว่าผมอยู่ตรงนี้นะ เพื่อนอยู่ตรงนี้นะ อ้าว โอเคฮะ เจอน้องเชอริว ตามได้เลยนะ ถ้าเขาไม่มี balance เนี่ยดีเลย เพราะว่าตรงนี้จะไม่มีไม้ให้เล่นแล้วครับ ถูกต้อง สวยครับแบบนี้ ปุ๊บ ผมลืมลากเอาไว้อะ ซื้อไป อยู่ตรงนี้หนึ่ง อยู่ตรงนี้หนึ่ง กำลังเดินตะคุ่มตะคุ่มอยู่ครับ กำลังไม่มั่นใจว่าจะช่วยดีไหม เราไปเซอร์ไพรส์เขาเนาะ อ้าว หายไปไหนวะ นี่ไง อยู่นี่ไง ถูกต้อง เชือดไก่ให้ลิงดูไปทุกคน โอเค เอ้ย ฮิวเลยเหรอ ฮิวเลยเหรอลูก เหยียบลวดหนามก่อน เอา ปะ แล้วน้องเชอริวอ่ะ เฮ้ย น้องลอรี่ ลอรี่ สวัสดีครับ เรียบร้อยเนาะแบบนี้ เดินตรงๆเลยฮะ ไม่ต้องสแลชหรอก กันพลาด ตายยากกับเขาไหม ไอ้ยิ้มปั๊บปั๊บ ถูกต้องครับ <laughs> อ่ะ จัดไปครับ หนึ่งกระบวนท่า แหม ไม่ธรรมดาฮะ มีคนมาลงมาล่อเนาะ แต่ผมชอบท่าโมลี่เขานะ ดูน่ากลัวดีทุกคน โหดดีฮะ ไหนเอากล่องเอาอะไรมาเล่นเนี่ย อ๋อ เอามาเฉยๆเนาะ แต่มีนักปั่นอยู่ มีนักปั่น ดีนะเจอเชอริวก่อนทุกคน ไม่งั้น เราหาเขาไม่เจอแน่เลย มีอันเนี้ยกระจายแกร่ง เล่นมาสามตาก็ลืมไปว่ามีโมลี่แดงสามตา ซากที่ถูกลืม อุ้ย ไม่เหมาะกับเราอีกแล้ว เอาแต่ด่านที่ไม่เหมาะมาครับ ถ้าผมเอา เขาเรียกว่าอะไรวะ เอา เอาไม้แตกไม้อะไรมาก็โอเคอยู่ทุกคน เอาสแลชไม้แตกหรือสแลชธรรมดา อันนี้ผมสแลชไกลไง ไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่ เอาเรื่อง น้องจิว balance ไหมเอ่ย น้องมี balance ครับ เรียบร้อยเนาะแบบนี้ ไม่ทันหรอกนะตรงหน้าต่าง สวย ปึ๊บ ตรงนี้เลยครับทุกคน โอเค เหมือนมีคนอยู่ด้วยนะเมื่อกี้ แต่ผมไปกระทืบเครื่องก่อนก็รู้เนาะ อ่า ชัดเจนครับ จ๊ะเอ๋ หนึ่งแผลไป โดน น้องมิเคล่าโดนผม ตรงๆไม่ต้องอ้อมครับ ทันไหมเนี่ยไม้ เอาเรื่อง ไม้สวยซะด้วย เอา ถูกต้องครับ ปะเชือดไก่ให้ลิงดู ใครเหยียบแล้วนั่นน่ะเป็นน้องเชอริวครับเดี๋ยวไปดูเครื่องบ้านเล็กเนาะ ไม่ใช่ นี่เหรอ มีคนอยู่ปะเนี่ย อยู่ข้างล่างหมดเลย จ้าเอ เจอน้องเชอริวครับ สวยทุกคน เอ้า น้องเฟิงอีกหนึ่งแผล เดี๋ยวเชือดไก่ให้ลิงดูก่อน ไม่ได้รีบร้อนอะไรผมอะ จับลิงใส่กรง ถูกต้องครับเอ้ย ไม่มีใครไปช่วยน้องมิเคล่าเลยทุกคน น้องจะเฟสสองแล้วอะ จ้าเอ๋ลูก
แอดไทยบิ๊กโบส donate มา สามสิบ บาท ขอไมเคิลไมเออร์ข่วนคนเสร็จเดิน moonwalk ไปกลับสามรอบและหมุนหนึ่งรอบตีซ้ำเซอร์ที่เสาทุกตัว ขอสายโหดเลยจัดเต็ม
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
คุณ donate มาสามสิบ
เงียบ ฮะ
บาท เล่นไบบ่อยครับ อยากได้กำลังใจในการเล่นไบ จะได้เห็นว่าเราไม่ได้กากอยู่คนเดียว
<laughs> ขอบคุณมากครับ หนึ่งสองสามสี่ น่าจะได้ละ โอเค เมื่อกี้ผมพยายามฟังไมเคิลอยู่ ว่าเอ๊ะไมเคิลสายไหนหนอ <laughs> มีใครแอบตรงนี้ไหมเอ่ย ใครอ่ะ เอ้าน้องจิวสวัสดีครับ เดินมาเสิร์ฟเลยเนาะ อึ๊บ ถูกต้อง จะมีตรงบ้านเล็กนะผมอยากไปสแลชมั่วๆ อุ๊ย <laughs> ถูกต้อง โดนได้ไงก็ไม่รู้ จินตนาการครับ โอเค ลงไปข้างล่างแล้วเนาะ เดี๋ยวเช็คตรงนี้ได้ครับทุกคน เดินตามได้เลยเนี่ย ผมว่าไปช่วยแล้ว แน่เลย สวย ตอนนี้ผมเอาออกเลยอะ ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยเนาะ ถูกต้องครับ จัดไปหนึ่งกระบวนท่า เอามาก็ต้องได้ใช้ครับ เดี๋ยวจะลืมอีก เอามาทีไรลืมทุกที ถูกต้องครับทุกคน สแลชโดนเสียงเหมือนจิ้งจกตกเพดาน เอ้ยเหมือนเหรอ <laughs> เหมือนจริง เหมือนจริง ทำไมสะกิดมาลืมเลย เอ้ยไม่รู้นะเนี่ย <laughs> จิ้งจกตกเพดาน เออเหมือนอยู่ครับ เอาวิ่งออกมาแล้วครับ เอ้า เจริญพรฮะ เอ้า มีใครยืนกุมท้องอยู่น่ะ เป็นน้องมิเคล่าครับ <laughs> ยืน เป็นอะไรปวดประจำเดือน ตายลูก โอเค จะมีใครลงมาไหมเนี่ย ปึ๊บ ไปดูข้างหลังกันครับ ข้างหลังก็ยังไม่มาแตะเนาะ น่าจะเริ่ม regroup กันแล้วแหละ เอ้า สวัสดีครับ ถึงปะเนี่ย ไม่ถึงเนาะ จ๊ะเอ๋เอาเรื่องนะเนี่ย น้อง น้องจิวเนี่ย เครื่องไหนติดอะ รู้สึกแปลกใจ เอา <laughs> มาเจอศพตรงนี้ คุณกระลำสวัสดีครับ โอ้มันเหมือนแทบไม่มี cooldown เลยฮะ ไอ้ perk เนี้ย ผมว่าอยู่ข้างล่าง เหมือนดังต่อแตะต่อแตะเลยทุกคน ผมเหมือนได้ยินเสียงคนวิ่งนะ หรือคิดไปเอง อ้าโอเค เจอคนแล้วครับ จ้าเอ๋ ปึ๊บ หนึ่งแผลเนาะ พลาดแล้ว คนนี้มาเจอผม ไปสองแล้วเนาะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปแบบรวดเร็วเลย เหยียบลวดหนามแล้ว หมับ สวย แล้วใครเลยทีนี้ น้องจิวสวัสดีครับ แล้วก็น้องเฟิงไปข้างล่างเนาะ หนึ่งแผลไป อึ๊บ ถูกต้อง เรียบร้อยครับแบบนี้ เดี๋ยวผมไปหา น้องเฟิงก่อน น้องเฟิงอยู่เครื่องตรงนี้แน่นอน ไม่รู้ว่าเดินขึ้นหรือว่าจะออกประตูว้าไปนะ ปึ๊บ อ่า อยู่นี่ครับ จ๊ะเอ๋ลูก ไม่สแลชหรอก กลัวไม่ทันแบบเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ก็ยังงงอยู่ไม่ทันได้ไง จ๊ะเอ๋ หนึ่งแผลเนาะ แข็งเฉยเลย หลอกครับผม หลอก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  เรียบร้อย จัดไปฮะ หนึ่งกระบวนท่า หมับ อีกท่านหนึ่งครับ สวย Mission complete ครับทุกคน